ขอนอบน้อมแด่คุณพระรัตนตรัย กราบนมัสการระลึกถึงท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร กราบนมัสการท่านพระราชปัญญาวชิโรดม ผู้เป็นประธานในพิธี ขอสวัสดีท่านคณะกรรมการ ท่านคณะอาจารย์ มูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพ คณะพี่เลี้ยงและนักศึกษาครูสมาธิรุ่น ห้าสิบสี่ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวฐิติการศิลารัตน์ นักศึกษาครูสมาธิรุ่น ห้าสิบสาม จากสาขา ยี่สิบห้า อโศกสุขุมวิท อาคารลาสโคลินาส รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นตัวแทนมา กล่าวแสดงความรู้สึกและประสบการณ์จากการเป็นนักศึกษาครูสมาธิค่ะ มีสุภาษิตบทหนึ่งกล่าวว่า ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ซึ่งสื่อถึงว่าคนที่ดื้อรั้น ไม่ยอมรับฟังคำแนะนำตักเตือน จนกว่าตัวเองจะประสบความเดือดร้อนหรือความเสียหาย จึงจะเริ่มรู้สึกเสียใจและเริ่มเปลี่ยนแปลง ก็คงเหมือนกันกับตัวเรา ถ้าเรายังสบายดีแข็งแรงดี เราก็จะไม่คิดถึงหมอ คิดถึงยา คิดถึงการดูแลสุขภาพ สำหรับตัวดิฉันเองนี้ได้ประสบสัจธรรมของชีวิต คือการพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก คือการสูญเสียคุณพ่อ และการประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่น่าปรารถนาก็คือข่าวการเจ็บป่วยของผู้ที่เราเคารพรักหลายท่าน เหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่กระทบกระเทือนใจ ทำให้เกิดความเศร้า และก็ทำให้เรารู้สึกขึ้นมาว่าใจของเรานี่ก็อ่อนไหวเปราะบางและไม่มั่นคง ต่อมาเมื่อได้รับโอกาสดีได้มีโอกาสเข้ารับการฝึกสมาธิระยะสั้น หลักสูตรชินสาสมาธิ แล้วก็ต่อด้วยการอบรมหลักสูตรครูสมาธิภาคจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงเย็น ก็ทำให้ได้มีโอกาสฝึกจิตด้วยการเดินจงกรม สามสิบ นาที ต่อด้วยการนั่งสมาธิอีก สามสิบ นาทีในทุกๆวันที่เดินทางมาอบรม ก็ได้รับการอบรมสอนทฤษฎีธรรมะจากอาจารย์ แล้วก็ได้ฟังเสียงหลวงพ่อสอนธรรมะ แล้วก็เล่าประวัติในการปฏิบัติของท่าน ก็สรุปได้ว่าท่านก็ย่อประสบการณ์และความรู้จากการปฏิบัติของท่านตลอดชีวิตมาเหลือ สองร้อย ชั่วโมงใน หก เดือนให้เราได้อบรม อันนี้ก็รู้สึกว่าประทับใจ พอรู้สึกว่าท่านก็ต้องเสียสละทั้งชีวิตมา เรามาเรียนแค่ หก เดือน น่าจะน้อยกว่าท่าน น่าจะทำได้ แล้วก็ หลังจากการอบรมก็พบว่า เราได้นิสัยการเดินจงกรมนั่งสมาธิมาปฏิบัติที่บ้านทุกวัน ได้มีหัวข้อธรรมะคุยกับคนที่บ้านก็เกิดความสบายใจ จิตใจมีความหนักแน่นไม่กระทบกระเทือนด้วยอารมณ์ต่างๆง่ายๆ แล้วก็การที่เราได้รับการชี้แนะมาพบกัลยาณมิตร ก็รู้สึกว่าเป็นโชคดีทำให้มีการดูแลจิตใจที่ถูกต้อง จิตมีพลังมากขึ้น เอ่อ การทำกิจการต่างๆนี่ก็ไม่มีความบกพร่องน้อยลง ก็รู้สึกขอบคุณ พระอาจารย์หลวงพ่อขอบคุณสถาบัน ขอบคุณอาจารย์แล้วก็พี่เลี้ยง แล้วก็สำหรับนักศึกษารุ่น ห้าสิบสี่ ที่ตัดสินใจมาเรียนนี่ก็ขอเป็นกำลังใจ ให้ทุกท่านฝ่าฟันอุปสรรค จนสามารถเรียนจนจบ และได้รับประโยชน์นำไปใช้ในชีวิตของตนได้ต่อไป สวัสดีขอบคุณค่ะ